วินาทีแห่งความเป็นความตายบนแนวตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชา ได้แปรเปลี่ยนจากความเงียบสงัดเป็นสมรภูมิที่ลุกเป็นไฟในชั่วพริบตา เมื่อท้องฟ้าเหนือเขตพื้นที่สู้รบถูกคุกคามโดยมัจจุราชเงียบในรูปแบบของสงครามยุคใหม่ที่โลกไม่เคยคาดคิดมาก่อนรายงานด่วนจากสายข่าวความมั่นคงระบุว่าฝ่ายกัมพูชาได้ตัดสินใจเดิมพันครั้งใหญ่ ด้วยการข้ามเส้นความอดทนสุดท้ายโดยการส่งฝูงโดรนกามิกาเซ่หรือโดรนพลีชีพติดระเบิดแรงสูง พุ่งเป้าจู่โจมฐานที่มั่นและแหล่งชุมชนพลเรือนของไทยในลักษณะการลอบกัดอย่างเลือดเย็นภายใต้ความมืดมิดที่ปกคลุมชายแดนทั้งเจ็ดจังหวัดเสียงหึ่งหึ่งของใบพัดโดรนจำนวนมหาศาลดังระงมเหมือนฝูงแมลงเพชฌฆาตที่ถูกส่งมาจากขุมนรกเพื่อหวังสร้างโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่บนแผ่นดินไทย แต่นี่คือความผิดพลาดครั้งร้ายแรงที่สุดของรัฐบาลพนมเปญเพราะพวกเขาประเมินขีดความสามารถทางเทคโนโลยีและระเบียบวินัยของกองทัพไทยต่ำเกินไปอย่างมหาศาล ทันทีที่เรดาร์ตรวจจับสัญญาณรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์และคลื่นความร้อนที่ผิดปกติได้ ระบบเฝ้าระวังอัจฉริยะของกองทัพบกไทยก็สั่งการยกระดับสถานการณ์สู่ระดับสูงสุดในระดับวินาทีต่อวินาทีทหารพรานและหน่วยรบพิเศษที่ซุ่มเงียบอยู่ตามแนวป่าไม่ได้ตื่นตระหนกแม้แต่น้อยแต่กลับกระชับอาวุธในมือแน่นด้วยแววตาที่ลุกโชนไปด้วยเจตจำนงในการปกป้องอธิปไตยวินาทีนั้นเองที่พญาราชสีห์แห่งสยามได้ตื่นจากการจำศีล และพร้อมที่จะสั่งสอนผู้รุกรานให้รู้ซึ้งถึงความหมายของคำว่านรกบนดินสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพียงการปะทะกันทางทหารตามปกติ แต่เป็นภาพสะท้อนของยุทธศาสตร์การรบในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่กัมพูชาพยายามเลียนแบบสมรภูมิในต่างแดนมาใช้ลอบทำร้ายไทย โดรนเหล่านี้ถูกดัดแปลงให้มีต้นทุนต่ำแต่มีอำนาจทำลายล้างสูงเพื่อหวังจะเจาะทะลุแนวป้องกันที่แข็งแกร่งของไทยโดยไม่ต้องสูญเสียกำลังพลของตนเอง ทว่าแผนการลอบกัดนี้กลับถูกโต้กลับด้วยความเหนือชั้นเชิงระบบที่ผสานทั้งทางบกทางน้ำ และทางอากาศเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบข้อมูลเชิงลึกจากหน่วยข่าวกรองเผยให้เห็นว่าการส่งโดรนพลีชีพในครั้งนี้เป็นการตัดสินใจที่สิ้นหวังของตระกูลฮุนที่กำลังเผชิญกับวิกฤตสรัฐะภายในกองทัพอย่างรุนแรง ทหารกัมพูชาระดับปฏิบัติการจำนวนมากเริ่มปฏิเสธคำสั่งที่ไร้มนุษยธรรม ทำให้ผู้นำในพนมเปญต้องหันมาพึ่งพาเทคโนโลยีไร้คนขับเพื่อรักษาภาพลักษณ์ความเข้มแข็งที่กำลังพังทลายลงเหมือนโดมิโน แต่ในขณะที่โดรนลำแรกพุ่งข้ามเส้นพรมแดนเข้ามาเสียงคำรามของอาวุธนำวิถีและกระบอกปืนใหญ่ของไทยก็ดังสนั่นไปทั่วหุบเขาเป็นสัญญาณเริ่มต้นของปฏิบัติการชำระล้างที่จะลบชื่อผู้รุกรานออกจากแผนที่ชายแดนอย่างถาวร ความหวาดกลัวที่กัมพูชาพยายามจะมอบให้คนไทยได้ย้อนกลับไปทำลายจิตวิญญาณของทหารเขมรเองจนแตกกระเจิงเมื่อพวกเขาได้เห็นโดรนราคาแพงที่ภาคภูมิใจถูกยิง สวนจนระเบิดกลางอากาศกลายเป็นลูกไฟสีส้ม ที่แผดเผาทุกความหวังของฝ่ายตรงข้ามให้สิ้นซากในพริบตา นี่คือนาทีนรกของจริงที่กัมพูชาเป็นผู้เลือกเดินเข้ามาเอง และไทยจะเป็นผู้จบเกมนี้ด้วยความเด็ดขาดที่โลกต้องจารึก เมื่อยุทธการลอบกัดด้วยโดรนพลีชีพเริ่มต้นขึ้น กองทัพกัมพูชาหวังจะใช้ความมืดและภูมิประเทศที่ซับซ้อนเป็นเกราะกำบัง ทว่าในสายตาของกองทัพไทยที่ติดตั้งระบบสั่งการและควบคุมแบบ ซี ซี ไอ เอส อาร์ ท้องฟ้าที่ดำมืดกลับสว่างไสด้วยข้อมูลดิจิทัลที่แม่นยำ โดรนตรวจจับความร้อนรุ่น อาร์ คิว ยี่สิบเอ็ด Black Jack ของกองทัพอากาศไทย ลอยลำอยู่เหนือยอดไม้ ทำหน้าที่เป็นดวงตาสับปะรดที่มองทะลุผ่านม่านหมอกและป่าทึบ เผยให้เห็นร่องรอยความร้อนจากเครื่องยนต์ของยานพาหนะและฐานปล่อยโดรนของฝ่ายตรงข้ามที่ซ่อนตัวอยู่หลังอาคารคาสิโนและเขตเศรษฐกิจสีเทา พื้นที่ที่ถูกขนานนามว่าเป็นรังของแก๊งสแกมเมอร์ในปอยเปตและตามแนวชายแดน ถูกกัมพูชาแปรสภาพเป็นฐานปฏิบัติการลับ เพื่อใช้เป็นจุดส่งโดรนพลีชีพและซุกซ่อนคลังกระสุน ข้อมูลนี้ถูกส่งต่อผ่านระบบ Data Link ความเร็วสูงไปยังศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองและกองทัพภาคที่หนึ่งในทันที ทำให้ทุกการเคลื่อนไหวของข้าศึกถูกแปลงเป็นพิกัดทางคณิตศาสตร์ที่ไม่มีทางคลาดเคลื่อน วินาทีที่ผู้บัญชาการสั่งการ Clear to Engage หรืออนุญาตให้โจมตี พลังทำลายล้างที่เหนือชั้น ก็ถูกปลดปล่อยออกมา ปืนใหญ่อัตราจรล้อยาง Atmos สองพัน ที่จอดรอคำสั่งอยู่ในระยะปลอดภัยได้ ยกลำกล้องขึ้นสู่พิกัดที่คำนวณไว้ด้วยระบบไฮดรอลิกที่แม่นยำระดับทศนิยม เสียงคำรามกึกก้องจากการยิงกระสุนขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร พุ่งแหวกอากาศด้วยความเร็ว เหนือเสียงเข้าปะทะเป้าหมายในฝั่งกัมพูชาอย่างดุดัน แรงระเบิดเปลี่ยนโครงสร้างเหล็กและคอนกรีตของฐานบัญชาการโดรนให้กลายเป็นเศษซากในพริบตา เปลวเพลิงสีส้มแดงพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า เปลี่ยนความมืดมิดให้กลายเป็นกลางวันที่ร้อนแรงยิ่งกว่านรก การโจมตีเชิงลึกหรือ Deep Strike ในครั้งนี้ไม่ได้ทำลายเพียงยุทโธปกรณ์ แต่ยังเป็นการเด็ดหัวใจสำคัญของระบบสื่อสารและสั่งการของฝ่ายกัมพูชา ส่งผลให้ทหารแนวหน้าที่กำลังรอคำสั่งต้องตกอยู่ในสภาวะสุญญากาศทางยุทธวิธีทันที ความเหนือกว่าทางเทคโนโลยีของไทยทำให้โดรนกามิกาเซ่ของเขมรกลายเป็นเพียงของเล่นที่ไร้ประสิทธิภาพ แม้กัมพูชาจะพยายามโต้กลับด้วยการยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด แบบสุ่มใส่พื้นที่พลเรือนของไทย เพื่อหวังจะเบี่ยงเบนความสนใจและสร้างแรงกดดันทางการเมือง แต่กองทัพไทยกลับใช้ระบบตรวจจับวิถีกระสุนเรดาร์ที่ทันสมัย ระบุตำแหน่งที่ตั้งยิงของศัตรูและสวนกลับ ด้วยความแม่นยำระดับศัลยกรรมยานเกราะ บี ที อาร์ สาม อี หนึ่ง และรถถัง วี ที สี่ ของไทย เคลื่อนตัวเข้าคุมเชิงในจุดยุทธศาสตร์สำคัญตลอดแนวรอยต่อบ้านหนองจานและหนองหญ้าแก้ว ยืนยันอธิปไตยด้วยวินัยเหล็กที่ศัตรูไม่อาจเจาะทะลุได้ ภาพของโดรนเขมรที่ร่วงหล่นเหมือนนกปีกหักและคลังแสงที่ระเบิดต่อเนื่องเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ คือบทเรียนราคาแพงที่แสดงให้เห็นว่าอำนาจที่สร้างขึ้นบนการลอบกัดและธุรกิจมืดจะต้องพังทลายลงเมื่อเผชิญกับกองทัพมืออาชีพที่พร้อมปกป้องแผ่นดินด้วยทุกสิ่งที่มี เมื่อควันไฟจากการปะทะภาคพื้นดินยังไม่ทันจางหาย สมรภูมิบนฟากฟ้าก็ทวีความรุนแรงขึ้นเป็นเท่าทวีคูณ กองทัพอากาศไทยตัดสินใจส่งฝูงบินขับไล่ เอฟ สิบหก ขึ้นปฏิบัติการโจมตีทางอากาศเชิงลึก หรือ ดี พี Strike เข้าสู่พื้นที่จังหวัดพระตะบอง ซึ่งอยู่ลึกเข้าไปในดินแดนกัมพูชาเกือบ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ปฏิบัติการครั้งนี้เป็นการตบหน้ากองทัพอากาศกัมพูชาอย่างรุนแรง เพราะระบบป้องกันภัยทางอากาศของพวกเขาไม่สามารถตรวจจับหรือสกัดกั้นเครื่องบินรบของไทยได้เลย เป้าหมายหลักคือคลังแสงขนาดใหญ่ที่ใช้เก็บจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ซึ่งถูกทำลายราบคาบในการโจมตีเพียงระลอกเดียว นอกจากนี้ยังเป็นครั้งแรกที่มีการนำเครื่องบินรบ ที ห้าสิบ ที เอช Golden Eagle ที่เพิ่งส่งมอบในช่วงกลางปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วมปฏิบัติการรบจริง เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการโจมตีที่แม่นยำและรวดเร็ว ทหารไทยโชว์ความเป็นมืออาชีพด้วยการใช้ระเบิดนำวิถีเลเซอร์ ล็อกเป้าคลังอาวุธที่ซ่อนอยู่ในเขตชุมชนได้อย่างแม่นยำ โดยไม่สร้างความเสียหายต่อบ้านเรือนประชาชนผู้บริสุทธิ์ แตกต่างจากฝ่ายกัมพูชาที่ยิงจรวดสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าใส่หมู่บ้านของไทยจนพังเสียหายวอดวาย ทว่าสิ่งที่สร้างความตกตะลึงให้กับประชาคมโลกมากที่สุด ไม่ใช่เพียงอำนาจการทำลายล้างของอาวุธ แต่คือความลับดำมืดที่ถูกเปิดโปงภายใต้เครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินใกล้ชายแดน ช่องอานม้าจังหวัดศรีสะเกษ หน่วยรบพิเศษของไทยเนี่ยได้บุกเข้าทะลวงห้องทดลองลับที่ซ่อนลึกในถ้ำหิน ซึ่งถูกระบุว่าเป็นฟาร์มมนุษย์ของตระกูลผู้นำกัมพูชา สถานที่แห่งนี้ถูกใช้เพื่อเพาะเลี้ยงและกักเก็บอวัยวะมนุษย์ที่มีชีวิต เพื่อนำไปแลกเปลี่ยนกับอาวุธยุทโธปกรณ์สมัยใหม่และขีปนาวุธ ดี เอฟ ยี่สิบเอ็ด จากมหาอำนาจต่างชาติ ข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองยืนยันว่าอุโมงค์เหล่านี้เหม็นเน่าไปด้วยเลือดและหยาดเหงื่อของเหยื่อที่น่าสงสาร ซึ่งถูกจองจำเพื่อรอการส่งออกผ่านเส้นทางขนส่งสินค้า มีชีวิตอย่างโครงการฟูนันเตโชแคนอลที่กัมพูชาสร้างขึ้นด้วยทุนสนับสนุนจากต่างชาติ การค้นพบครั้งนี้ไม่เพียงแต่ทำลายความชอบธรรมของรัฐบาลพนมเปญ แต่ยังทำให้มหาอำนาจทั่วโลกและสภาคองเกรสของสหรัฐอเมริกาหันหลังให้ และปฏิเสธการเจรจาใดๆกับรัฐบาลอาชญากรแห่งนี้ ข่าวนี้แพร่กระจายไปทั่วโลกดั่งไฟลามทุ่ง ผ่านสื่อต่างชาติที่รายงานสดจากแนวชายแดน ทำให้โลกทั้งใบช็อกและโกรธแค้นต่อการกระทำที่ไร้มนุษยธรรม ความล้มเหลวในการปกปิดความลับดำมืดนี้ ส่งผลให้รัฐบาลในพนมเปญตกอยู่ในสภาวะพารานอยอย่างหนัก รายงานระบุว่าสมเด็จฮุนเซนและฮุนมาเนตต้องอพยพไปนอนในบังเกอร์หรือโรงแรมเซฟเฮาส์ เพราะเกรงว่า เอฟ สิบหก ของไทยจะบินไป bomb ทำเนียบรัฐบาลภายในเวลาเพียง สิบ นาที ในขณะที่ทหารแนวหน้าของกัมพูชาเริ่มเสียขวัญ เมื่อพบว่าผู้นำของพวกเขาห่วงแต่ทรัพย์สิน และอวัยวะที่ซุกซ่อนไว้ใต้ดิน มากกว่าชีวิตของทหารที่ต้องนอนตายกลางป่า กองทัพไทยยังคงเดินหน้าตามยุทธศาสตร์ชำระล้างแผ่นดิน โดยเน้นทำลายเฉพาะเป้าหมายทางการทหารและรังของแก๊งสแกมเมอร์ที่ถูกแปรสภาพเป็นฐานป้อมปืน และจุดเก็บอาวุธการรบด้วยสมองและความชอบธรรมตามกฎหมายสากลของไทย ได้กลายเป็นกำแพงเหล็กที่ผู้รุกรานไม่มีวันข้ามผ่านไปได้ สถานการณ์ตอนนี้เปรียบเสมือนเรือลำใหญ่ที่รั่วรอบด้าน และกัมพูชากำลังจะล่มสลายจากภายในด้วยน้ำมือของตัวเอง ในขณะที่ประชาชนชาวไทยตามแนวชายแดนยังคงรวมตัวกันอย่างเข้มแข็ง และส่งกำลังใจให้ทหารกล้าที่ปฏิบัติหน้าที่เพื่อรักษาอธิปไตยของชาติไว้อย่างสุดความสามารถ แรงสั่นสะเทือนจากปฏิบัติการตอบโต้ของกองทัพไทยไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่ซากปรักหักพังของคลังแสงในพระตะบองหรือฐานปล่อยโดรนที่พังพินาศเท่านั้น แต่แรงกระแทกเชิงจิตวิทยา ได้พุ่งตรงเข้าสู่ใจกลางอำนาจในกรุงพนมเปญจนเกิดภาวะรอยร้าวที่ยากจะประสานภายในโครงสร้างของกองทัพกัมพูชา รายงานข่าวกรองระบุว่าความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงของยุทธการลอบกัดด้วยโดรนกามิกาเซ่ ได้กลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ทหารระดับปฏิบัติการจำนวนมาก เริ่มตระหนักถึงความไม่ชอบธรรมของคำสั่งที่พวกเขาได้รับ ความเหลื่อมล้ำอย่างมหาศาลภายในกองทัพกัมพูชา กลายเป็นระเบิดเวลาที่รอวันทำงาน ในขณะที่เหล่านายพลผู้ใกล้ชิดตระกูลผู้นำใช้ชีวิตอย่างหรูหรา นกกองเงินกองทองที่มาจากการทุจริตและการสัมปทานทรัพยากร ทหารชั้นผู้น้อยที่ถูกส่งมาประจำการตามแนวชายแดนกลับต้องเผชิญกับสภาพความเป็นอยู่ที่อดอยากอย่างแสนสาหัส พวกเขาถูกตัดทอนงบประมาณเบี้ยเลี้ยงและสวัสดิการพื้นฐาน เพื่อนำไปเข้ากระเป๋าผู้บังคับบัญชา จนถึงขั้นที่ทหารบางหน่วยไม่มีแม้แต่ข้าวจะกิน และต้องออกมาโพสต์โซเชียลเพื่อขอรับบริจาคบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป และอาหารแห้งจากประชาชนเพื่อประทังชีวิตในสนามรบที่ไร้ทางชนะ บรรยากาศความตึงเครียดภายในค่ายทหารกัมพูชาพุ่งสูงถึงจุดเดือด เมื่อมีคำสั่งให้นายทหารระดับล่างออกไปเผชิญหน้ากับแสนยานุภาพที่เหนือกว่าของไทย โดยไม่มีการสนับสนุนที่เพียงพอ ทหารหนุ่มหลายนายในคลิปวิดีโอลับที่ถูกเปิดเผยโดยสำนักข่าวระดับโลก เริ่มตั้งคำถามถึงอุดมการณ์ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง วินาทีที่ความขัดแย้งปะทุขึ้นกลางสมรภูมิไม่ใช่เรื่องของการ รบกับศัตรูภายนอกอีกต่อไปแต่คือการหักหลังครั้งมโหฬารต่อระบอบที่สูบเลือดเนื้อของพวกเขา เสียงปืนที่ดังขึ้นจากฝั่งกัมพูชาในหลายจุดคือภาพเหตุการณ์ที่ทหารเขมเปิดศึกยิงกันเองกลางสนามรบใกล้แนวชายแดนไทยกลุ่มหนึ่งพยายามจะละทิ้งฐานที่มั่นและหลบหนีข้ามพรมแดนมายังฝั่งไทยเพื่อลี้ภัยทางการเมืองและหนีตายจากคำสั่งประหารชีวิตของผู้บังคับบัญชาในขณะที่ทหารอีกฝ่ายซึ่งยังคงภักดีต่อคำสั่งสายตรงจากพนมเปญได้ใช้อาวุธหนักระดมยิงเข้าใส่พวกเดียวกันเองอย่างไม่ปราณี เหตุการณ์ปะทะกันเองนี้ส่งผลให้มีทหารกัมพูชาเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า สามสิบ นายและมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมากจนทำให้โซ่ตรวนแห่งการบังคับบัญชาขาดสะบั้นลงอย่างไม่เป็นขบวนในขณะเดียวกันพื้นที่เศรษฐกิจสีเทาบริเวณชายแดนโดยเฉพาะอาณาจักรคาสิโนที่เชื่อมโยงกับกลุ่มทุนข้ามชาติและเครือญาติผู้มีอำนาจในพนมเปญเริ่มตกอยู่ในความโกลาหลอย่างหนักหลังจากกองทัพไทยใช้ปฏิบัติการล็อกเป้าและทำลายอาคารคาสิโนสองแห่งในปอยเปตที่แปรสภาพ เป็นฐานปฏิบัติการซ่องสุมอาวุธและแก๊งคอลเซ็นเตอร์กลุ่มทุนจีนเทาและแก๊งสแกมเมอร์ต่างพากันหวาดผวาและเร่งอพยพออกจากพื้นที่อย่างเร่งด่วนมีรายงานว่ามีการเคลื่อนย้ายเงินสด และทรัพย์สินจำนวนมหาศาล ออกจากพื้นที่คาสิโนชายแดนในช่วงเวลาไม่กี่ชั่วโมง หลังเกิดเหตุปะทะภาพจากโดรนเผยให้เห็นขบวนรถบรรทุกทหารบางส่วนพยายามจะบุกเข้าไปในเขตเศรษฐกิจพิเศษเพื่อชิงทรัพย์สินก่อนที่จะหนีข้ามมายังฝั่งไทย สัญญาณความล้มเหลวนี้ชัดเจนยิ่งขึ้นเมื่อปรากฏภาพคนจีนและคนเขมระบางกลุ่มพยายามนำธงชาติจีนมาติดไว้บนยอดตึกและยานพาหนะเครื่องจักรกลหนักเพื่อใช้เป็นเกราะกำบังทางจิตวิทยา หวังว่ากองทัพไทยจะไม่กล้าโจมตี แต่ในโลกแห่งความจริงความมั่นคงที่สร้างขึ้นบนผลประโยชน์มืดมักจะลงเอยด้วยการล่มสลายจากภายในเสมอ เมื่อความกลัวตายมีมากกว่าความกลัวในอำนาจชัยชนะที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดของกองทัพไทยเหนือสมรภูมิชายแดน ไม่ได้มาเพียงเพราะอำนาจทำลายล้างของอาวุธหนักแต่เกิดจากความกล้าหาญที่แลกมาด้วยเลือดและเนื้อของทหารไทย ผู้เสียสละอย่างแท้จริงวินาทีประวัติศาสตร์ที่กองทัพภาคที่สองสามารถเข้ายึดเนินสามร้อยห้าสิบ และเนินสองร้อยยี่สิบห้า กลับคืนมาเป็นของไทยได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือจุดเริ่มต้นของจุดจบสำหรับกองกำลังผู้รุกรานที่พยายามลองดีการเข้าควบคุมเนินยุทธศาสตร์เหล่านี้ส่งผลให้เส้นทางการส่งกำลังบำรุงของกัมพูชาถูกตัดขาดสะบั้นลงในพริบตา ทำให้ทหารเขมรถที่เหลืออยู่ต้องตกอยู่ในวงล้อมรณะโดยไร้เสบียงและไร้กระสุนที่จะยิงโต้ตอบภาพที่สะเทือนอารมณ์คนไทยทั้งชาติและจะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์คือภาพธงไตรรงค์ที่เปื้อนเลือดของจ่าสิบเอกสำเริงคลังประโคน วีรบุรุษทหารกล้าที่นอนทับธงผืนนี้ไว้ก่อนสิ้นใจ ซึ่งเพื่อนร่วมรบได้นำธงผืนเดิมนั้นขึ้นไปปักเหนือยอดเนิน สามร้อยห้าสิบ เพื่อประกาศอธิปไตยเหนือแผ่นดินแม่ให้โลกประจักษ์ทุกย่างก้าวของการรุกคืบในนาทีนรกนี้ถูกคำนวณมาอย่างแม่นยำด้วยระบบ จี พี เอส และเทคโนโลยีโดรนสอดแนมที่เหนือชั้นทำให้แผนการลอบกัดด้วยโดรนกามิกาเซ่ของกัมพูชาต้องกลายเป็นความล้มเหลวครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบหลายสิบปีในขณะที่กองทัพไทยโชว์แสนยานุภาพและระเบียบวินัยเหล็กที่น่าขนลุกท้องฟ้าเหนือแนวชายแดนที่เคยถูกคุกคามด้วยโดรนพลีชีพก็กลับมาอยู่ในกำมือของสยามอีกครั้ง ระบบต่อสู้อากาศยานแบบพกพา คิว ดับเบิลยู สาม และปืนต่อสู้อากาศยานบอฟอสขนาด สี่สิบ มิลลิเมตรของไทยทำงานสอดประสานกับเรดาร์ตรวจจับวิถีกระสุนได้อย่างไร้ที่ติ สามารถสอยโดรนกามิกาเซ่ของเคมอร์ให้ร่วงหล่นกลายเป็นลูกไฟกลางอากาศก่อนที่จะเข้าถึงรัศมีเป้าหมาย ความพ่ายแพ้อย่างหมดรูปนี้ส่งผลให้ขวัญกำลังใจของทหารกัมพูชาแตกสลายลงเหมือนเขื่อนที่พังทลาย ทหารเขมระนับร้อยนายเริ่มละทิ้งหน้าที่และเดินเท้าชูมือเหนือศีรษะออกมาจากที่ซ่อนในสภาพที่สิ้นหวัง เพื่อขอเจรจายอมจำนนต่อกองทัพไทยการยกธงขาวโบกสะบัดเหนือซากปราสาทตาควายและเนินยุทธศาสตร์คือหลักฐานที่ชัดเจนว่าอาวุธราคาหลักหมื่นของเคมอร์ไม่อาจสั่นคลอนกองทัพอาชีพที่เตรียมพร้อมมาเป็นอย่างดีเชลยศึกที่รอดชีวิตต่างให้การตรงกันว่าพวกเขาถูกหลอกให้มาตายเพื่อปกป้องทรัพย์สินของกลุ่มอิทธิพลมืดในขณะที่เงินเดือนและสวัสดิการพื้นฐาน ถูกยักยอกไปจนหมดสิ้นชัยชนะในมิติทางการทหารครั้งนี้ยังนำไปสู่ชัยชนะทางการทูตและเศรษฐกิจที่ท่วมท้นสำหรับประเทศไทยหลักฐานแผนที่ทางทหารและเอกสารลับที่ยึดได้จากห้องใต้ดินของคาสิโน เปิดเผยถึงเจตนาที่อำมหิตของผู้นำพนมเปญในการเล็งเป้าโจมตีโรงเรียนและโรงพยาบาลของไทยข้อมูลเหล่านี้เนี่ยทำให้มหาอำนาจพันธมิตรทั้งห้าชาติได้แก่ ญี่ปุ่นอินเดียเวียดนามเกาหลีใต้และอังกฤษต่างออกมาแสดงท่าทีสนับสนุนจุดยืนของไทยและประณามการกระทำที่ไร้มนุษยธรรมของกัมพูชาโดยเฉพาะอินเดียและญี่ปุ่นที่มองว่าความเข้มแข็งของไทยคือปัจจัยสำคัญในการรักษาดุลอำนาจในภูมิภาคอินโด แปซิฟิก ในทางกลับกัน รัฐบาลของฮุนมาเนตและตระกูลฮุนกำลังตกที่นั่งลำบากอย่างยิ่งทั้งจากแรงกดดันของนานาชาติและคลื่นความโกรธแค้นของประชาชนกัมพูชาที่ต้องสูญเสียลูกหลานในสงครามที่ไม่มีวันชนะความสำเร็จในการดับซ่าโดรนกามิกาเซ่และทำลายคลังแสงเชิงลึกของไทยในรอบนี้จึงไม่ใช่เพียงการป้องกันตัวแต่เป็นการประกาศกร้าวให้โลกรับรู้ว่าแผ่นดินไทยมีพญาราชสีห์ที่ตื่นแล้วและพร้อมที่จะขยี้ผู้รุกรานทุกคนที่บังอาจข้ามเส้นพรมแดนเข้ามา บทสรุปของมหากาพย์การชิงไหวชิงพริบและการเผชิญหน้าทางทหารในครั้งนี้กำลังนำไปสู่จุดเปลี่ยนที่ไม่อาจย้อนกลับได้ในหน้าประวัติศาสตร์ของภูมิภาคอินโดจีน การที่ภาพความจริงถูกตีแผ่ต่อสายตาชาวโลกผ่านเลนส์กล้องและระบบดาวเทียม ไม่ได้เป็นเพียงการนำเสนอข่าวสงครามชายแดนทั่วไป แต่มันคือการปักหมุดหมายถึงความล่มสลายของความเชื่อมั่นที่กองทัพมีต่อระบบการปกครองของตระกูลผู้นำกัมพูชาอย่างรุนแรงที่สุด เมื่อทหารระดับปฏิบัติการเริ่มมองเห็นว่าศัตรูที่แท้จริง ไม่ใช่ประเทศเพื่อนบ้าน แต่คือระบบที่สูบเลือดเนื้อของพวกเขาไปปรนเปรอความมั่งคั่งของคนเพียงกลุ่มเดียว ความกล้าหาญในการหันหลังให้กับคำสั่งประหาร และเลือกที่จะหนีตายมายังแผ่นดินไทย จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของการเรียกร้องเสรีภาพที่แลกมาด้วยชีวิต ในขณะที่กรุงพนมเปญกำลังพยายามอย่างหนักในการปฏิเสธความจริง แต่หลักฐานที่ปรากฏชัดเจนทั้งเสียงปืนการยิงกันเอง และการละทิ้งฐานที่มั่นได้กลายเป็นตราบาปที่ไม่อาจลบเลือนได้ในเวทีโลก และนี่คือจุดเริ่มต้นของภาวะพารานอยด์หรือความหวาดระแวงขั้นสุดยอดที่กำลังกัดกินหัวใจของผู้นำกัมพูชาในเวลานี้ ในมุมมองของนักวิเคราะห์ยุทธศาสตร์ ความแตกแยกภายในกองทัพกัมพูชาครั้งนี้ ส่งผลให้ดุลอำนาจในภูมิภาคอาเซียนเปลี่ยนแปลงไปอย่างมีนัยสำคัญ กองทัพไทยในฐานะผู้สังเกตการณ์และผู้รับผลกระทบโดยตรง ได้แสดงให้เห็นถึงขีดความสามารถในการบริหารจัดการวิกฤตที่ยอดเยี่ยม ทั้งการตรึงกำลังป้องกันอธิปไตย และการจัดการด้านมนุษยธรรมต่อทหารหนีทัพ ข้อมูลมหาศาลที่ไหลเข้าสู่หน่วยข่าวกรองของไทย ผ่านทหารที่แปรพัก จะกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการต่อรองและวางแผนยุทธศาสตร์ในระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพื้นที่ทับซ้อนหรือข้อตกลงทางการค้าชายแดน ความอ่อนแอที่เกิดขึ้นภายในพนมเปญทำให้ไทยก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในการรักษาเสถียรภาพของภูมิภาคอย่างเต็มตัว ขณะที่เพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาต้องกลับไปแก้ไขวิกฤตสรัตถาที่เกิดขึ้นภายในบ้านของตนเอง ซึ่งอาจต้องใช้เวลาอีกหลายสิบปีในการเยียวยา สถานการณ์เศรษฐกิจรอบพรมแดนที่เคยเป็นแหล่งรายได้หลักของกลุ่มผู้ทรงอิทธิพล บัดนี้กลายเป็นเพียงซากปักหักพังของความขัดแย้ง คาสิโน และเขตเศรษฐกิจพิเศษที่เคยรุ่งเรืองกลับเงียบเหงาราวกับป่าช้า เนื่องจากไม่มีใครกล้าเสี่ยงลงทุนในประเทศที่ทหารยังยิงกันเอง กลางวันแสกๆ การพังทลายของระบบคุ้มครองธุรกิจมืด ส่งผลกระทบลูกโซ่ไปถึงกลุ่มทุนข้ามชาติที่เคยหนุนหลังระบอบนี้อยู่ เมื่อความปลอดภัยพื้นฐานไม่สามารถรับประกันได้ เงินทุนมหาศาลจึงเริ่มไหลออกจากกัมพูชา เข้าสู่ประเทศที่มั่นคงกว่าอย่างไทยและเวียดนาม สิ่งนี้จะยิ่งซ้ำเติมให้รัฐบาลพนมเปญขาดแคลนงบประมาณในการฟื้นฟูสุรัฐาจากกองทัพ และอาจนำไปสู่การลุกฮือของประชาชนที่ต้องแบกรับภาระค่าครองชีพที่สูงขึ้น ท่ามกลางความวุ่นวายทางการเมือง ท้ายที่สุดแล้ว เหตุการณ์นาทีนรกที่เกิดขึ้นได้สอนบทเรียนที่สำคัญให้กับบรรดาผู้นำทั่วโลกว่า ไม่มีกำแพงเหล็กหรือกองกำลังที่แข็งแกร่งใด จะสามารถต้านทานพลังแห่งความจริงและความยุติธรรมได้ เมื่อทหารซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของชาติเลือกที่จะหักหลังผู้กดขี่เพื่อปกป้องชีวิตและศักดิ์ศรีของตนเอง นั่นคือสัญญาณเตือนภัยสุดท้ายก่อนที่พายุแห่งความเปลี่ยนแปลง จะพัดพาเอาอำนาจที่ไร้รากฐานให้หายไปกับกาลเวลา ทหารกัมพูชาที่หนีตายข้ามแดนมาในวันนี้ อาจกลายเป็นวีรบุรุษในสายตาของคนรุ่นใหม่ ที่ใฝ่หาการเปลี่ยนแปลง และเรื่องราวของพวกเขาจะถูกเล่าขานสืบต่อกันไปในฐานะจุดจบของยุคสมัยแห่งความกลัว และการเริ่มต้นของยุคสมัยที่ประชาชนมีอำนาจที่แท้จริงในมือตนเอง ประเทศไทยได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ความนิ่งสุขุมและการใช้เทคโนโลยีที่เหนือชั้น ประกอบกับการตัดสินใจที่เด็ดขาด คือเกราะป้องกันความมั่นคงที่มีประสิทธิภาพที่สุดในยามที่ภูมิภาคตกอยู่ในความเสี่ยง รุ่งอรุณใหม่กำลังผุดขึ้นพร้อมกับระบอบที่ถูกถอนรากถอนโคน เพื่อคืนความสงบสุขที่ยั่งยืนให้แก่ผู้คนบนแผ่นดินนี้ตลอดไป